อยากสร้างตำนานอีกครั้งแต่อาจจะยังนะกับ Chery Fengyun X3L ที่ท้าทายความสามารถในสมรรถนะของตัวเองด้วยการปีนบันไดเขาเทียนเหมินซาน เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ไวรัลที่แชร์กันเต็มโซเชียลในช่วงนี้เลยนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าขุมพลัง EREV จากแบรนด์ Chery นั่นก็คือ Chery Fengyun X3L ซึ่งทาง Chery ได้พยายามจะบันทึกสถิติใหม่จากการขึ้นบันไดภูเขาเทียนเหมินซานหรือที่รู้จักกันในนามบันไดสวรรค์ภายในเขตอุทยานเขาเทียนเหมินซานมณฑลหูหนานหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความชันและทางขึ้นสุดโหดระดับประเทศจากการปีนบันไดความชันเฉลี่ยกว่า 45 องศาบางช่วงของบันไดมีความชันเกือบ 60 องศา ซึ่งในช่วงแรกก็ทำได้ตามแผนที่วางไว้ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตามวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งรถได้เกิดอาการไถลและถอยหลังลงมาชนกับราวกั้นหลายจุด และเกิดความเสียหายต่อโครงสร้างบันได ซึ่งการถ่ายทำและบันทึกสถิติครั้งนี้มีการเคลียร์นักท่องเที่ยว หรือผู้คนที่มาเที่ยวในสถานที่นี้นะครับ ไม่ให้อยู่ในพื้นที่การถ่ายทำจึงไม่มีใครบาดเจ็บ และหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ คลิปก็ได้มีการเผยแพร่ในโซเชียลทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะครับ และทาง Chery Automobile ก็ได้ออกชี้แจงว่าอุบัติเหตุดังกล่าว สาเหตุมาจากห่วงยึดของอุปกรณ์ความปลอดภัยหลุดทำให้สายรัดพันกับล้อหน้า และทำให้รถไม่สามารถส่งกำลังได้เต็มที่จึงไถลลงมา ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับไม่ได้เกิดจากความบกพร่องของตัวรถ ซึ่งทาง Chery จะรับผิดชอบค่าซ่อมแซมทั้งหมดของอุทยาน และทบทวนการประเมินความเสี่ยงของการเลือกสถานที่ และขั้นตอนการควบคุมอุปกรณ์ทดสอบให้เข้มงวดยิ่งขึ้นสำหรับการทดสอบลักษณะนี้นะครับ ก็เคยมีรถยนต์หลายรุ่นได้ขึ้นไปทดสอบกับบันไดนี้แล้ว รวมถึง Range Rover Sport Plug-in Hybrid ที่ได้มาทดสอบสมรรถนะด้วยเช่นกัน
เมฆไม่เที่ยง ลมไม่นิ่งเจ้าสองคน จะมีปัญญาอะไรมาชนะข้าได้
ซึ่งส่วนของ Chery เองนะครับ ก่อนหน้านี้ก็โชว์สมรรถนะในการขับรถแบรนด์ในค่ายอย่าง Jetour G700 ข้ามแม่น้ำแยงซีที่ลึกกว่า 20 เมตร และกระแสน้ำแรงเกิน 5 กิโลเมตร ได้สำเร็จอย่างปลอดภัย ก็แล่นข้ามแม่น้ำแยงซีได้นิ่ง ๆ ด้วยระบบขับเคลื่อนพิเศษเทอร์โบพร้อมคู่ ที่ติดตั้งบริเวณท้ายรถเป็นเทคโนโลยีระดับเดียวกับที่ใช้ในการทหาร พละกำลังสูงสุด 18 กิโลวัตต์ รวมแรงขับได้ถึง 3,000 นิวตัน เทียบเท่าเรือขนาด 7-8 ที่นั่ง เคลื่อนที่ในความเร็ว 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อเนื่องกว่า 1 ชั่วโมง และโครงสร้างตัวรถยังได้รับการออกแบบพิเศษ มีความมั่นคงในน้ำ ด้วยระบบซีลกันน้ำอัจฉริยะ ตรวจจับสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์และเทคโนโลยีป้องกันสนิมระดับเรือเดินสมุทร ห้องโดยสารทนแรงดันน้ำได้ถึง 20 กิโลปาสคาล และมีไจโรสโคป 6 แกน ปรับสมดุลของรถ สำหรับแบรนด์ Chery ในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีกระแสกับรถยนต์ Omoda and Jaecoo จากการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า JAECOO 5 EV ด้วยราคาที่เข้าถึงง่าย และปรับราคาของ Omoda C5 EV ให้เข้าถึงง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งปลายปีนี้นะครับ ก็ได้ยินข่าวว่าจะมีการเปิดตัว Jaecoo 6T หรือชื่อรุ่นในจีนนะครับ นั่นก็คือ iCar 03T Boxy SUV ขุมพลังไฟฟ้าล้วน ที่มากับระบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ โดยรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 184 แรงม้า ส่วนขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มอเตอร์คู่พละกำลัง 279 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียม aion ฟอสเฟต เคลมระยะทางวิ่งสูงสุดถึง 501 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ พร้อมโหมดขับขี่อัจฉริยะ 9 รูปแบบ ที่ปรับได้ตามสภาพของถนนทั้งในเมืองทางลาดชัน ออฟโรด และโครงสร้างตัวถังอลูมิเนียมน้ำหนักเบา เพิ่มความคล่องตัวและประสิทธิภาพการขับขี่ ซึ่งมิติตัวถังของ Jaecoo 6T นะครับ จะมีขนาดความยาว 1,380 มิลลิเมตร กว้าง 1,916 มิลลิเมตร สูง 1,741 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,715 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ jaecoo 6 ที่เคยเปิดตัวในประเทศไทยไปแล้วนะครับ จะมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อย แต่ระยะฐานล้อจะเท่ากัน ซึ่งสำหรับใครที่รอรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็คาดว่าจะมีการเปิดตัวในงาน Motor Expo ปี 2025 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ส่วนปีหน้าก็มีรถยนต์ไฟฟ้าไฮไลท์ในฝั่งของแบรนด์ Omoda อีก 2 รุ่น โดยเป็นรุ่นเล็กอย่าง Omoda 4 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เผยตัวอย่างมาเรียกกระแสให้คนไทยตั้งหน้าตั้งตารอกันพอสมควรนะครับ แต่ตัวแทนของประเทศไทยนะครับ ก็ยังออกมาเผยว่าอาจจะมาในประเทศไทยกับชื่อรุ่น Omoda C3 หรือว่า Omoda C3 อยู่นะครับ แต่หลาย ๆ อย่างยังคงเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเซปต์ Cyber Mecha แถม Omoda and Jaecoo Thailand นะครับ ก็ชอบสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคนไทย แถมเปรยราคาไว้โหดมากนะครับ โดยเป็นช่วงราคาที่ 500,000 บาท ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์เหมือน Jaecoo 5 EV หรือเปล่านะครับ Omoda C3 หรือว่า Omoda C3 นะครับ ก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กสุดของ Omoda ในตอนนี้ เจาะตลาดรถยนต์ไฟฟ้า New Entry ซึ่งรุ่น Mid Range นะครับ ก็จะเป็น Omoda C5 หรือว่า Omoda C5 EV ที่จำหน่ายกันในปัจจุบัน และรุ่น Flagship นะครับ นั่นก็คือ Omoda C9 หรือว่า Omoda C9 ส่วนขุมพลังนะครับสำหรับ Omoda 4 ตอนนี้ก็มีแง้มว่ามีการใช้ขุมพลังที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงหรือว่า ICE ไฮบริดแล้วก็ไฟฟ้าล้วนนะครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นหนึ่งในข้อเสียของ Omoda นะครับที่ทำขุมพลังออกมาได้หลากหลาย แต่ว่าน่าจะใช้แพลตฟอร์มโครงสร้างเดียวกัน แล้วลดจุดด้อยในเรื่องของตำแหน่งแบตเตอรี่ โดยในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ มีการคาดว่าใช้เครื่องยนต์เดียวกับ Omoda 5 ซึ่งเป็นเครื่อง 4 สูบเทอร์โบชาร์จ 1.5 ลิตร พละกำลัง 156 แรงม้า แรงบิด 230 นิวตันเมตร ส่วนขุมพลังไฟฟ้าล้วนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยสเปค แต่ส่วนตัวมองว่าน่าจะใช้ขุมพลังเดียวกับ Jaecoo 5 ซึ่งนอกจาก Omoda นะครับ จะเปิดตัว Omoda 4 ยังมีการเปิดตัวรุ่นพิเศษอย่าง Omoda 4 Ultra โดยเป็นการเสริมชุดแต่งทั้งภายนอกและภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของลิ้นกันชนหน้าหรือ splitter Spoiler และ Diffuser รวมถึงสเกิร์ตข้างนะครับ ก็เป็นชุดแต่งของ Omoda 4 Ultra ทั้งหมด ปรับกระจกมองข้างนะครับ โดยหุ้มคาร์บอนเคฟลาร์นอกจากนี้นะครับยังมีการติดตั้งเบรกคาลิเปอร์ และเปลี่ยนจากล้ออลลอย 18 นิ้วเป็น 19 นิ้ว ส่วนภายในนะครับก็มีการปรับเสียงสังเคราะห์เพิ่มเติม รวมถึงปรับในส่วนของไฟ ambient แบบ dynamic เมื่อเร่งความเร็ว โดยเคลมอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 นะครับ อยู่ที่ 7.9 วิ และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ Omoda C5 หน้าใหม่ปี 2025 ซึ่งก็อาจจะเป็นการประกาศการเข้าสู่ยุคใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนในแบรนด์ Omoda และที่เราสะดุดนะครับ ก็เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้า Omoda C5 โฉมนี้สำหรับในจีน เป็นโฉมใหม่ของรุ่น Plug-in Hybrid แต่ในไทม์ไลน์นี้นะครับกลับเป็นในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าล้วน และเขียนกำกับชัดเจนนะครับว่าเป็น BEV ส่วนเรื่องของขุมพลังและสมรรถนะ และระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับ ก็ยังไม่มีการเผยสเปคสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้เลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา Neo Tech Thailand.